คนไหนได้ยินเรียกว่าคุณครูยาย
อันไหนถุงมัน
ไหน ไหนคนไหน คนไหนอยู่อนุบาล
ไม่นะหนูไม่ได้อยู่อนุบาลนะ
อยู่ป.1หรือปไหน
อยู่ป
ขึ้นป.1 แล้ว
.1 ค่ะ
ป .1 ทับอะไรนะ
ค่ะ
ป.1แล้วก็ป.1
ไม่
ป.1กับป
ไม่หนูหนึ่งป.1ทับอะไร
.1 ครับป.1
จำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ้าว
อะไรก็หนึ่งปอตัวเองทับอะไรยังจำไม่ได้เหรอ
ป .1/1ค่ะ
คุณครูอะไร
คุณครูเอ๋ค่ะ
ไม่ เอออุ้ยไม่ใช่คุณครูนะเหรอ คุณครูอะไรนะอ๋อคุณครูเอ๋เป็นครูประจำชั้นเหรอ อุ้ยอนุบาลไม่ใช่เหรอเนี่ยป.1ไม่มีหน้าแบบนี้เลย เพราะว่าจำได้ทุกคนเลย
ขึ้นป .1
อุ๊ย
เราอยู่นี่เลยนี่
แล้ว
เออ อ่ะหนึ่งทับอะไรหนึ่งทับอะไรครูก็จำหน้าเด็กลูกศิษย์ไม่ได้
เอาของใครของใคร
1/2คุณครูอะไรนะ คุณครูแจ๋ว
น้ำเขียว
ครูแจ๋วครูแจ๋ว
ขอบคุณค่ะ